อยู่บ่ เนืดบ่ มาหลุนน้ำกันเบิ่งครับ เอามาเบิ่งครับ โอ้ใส่ไปข้าวหนึ่ง ไม่ยามครับ เบิ่งพี่น้องมันสิตัวใหญ่ส่ำไหน
ปืดปืด
เอาเอาเอาอย่าหลุดเด้ออย่าหลุดเด้อ กำลังสู้กันอยู่ครับ จังไหนขึ้นบ่ แล่นขึ้นแล่นลงอยู่ครับ โอ้ มันเข้าไปไต่ขอนบ่
เออมันเป็นขอน
ขวดลัดเลยครับ อืม โอ้ยพี่น้อง มึง ดึงบ่ขึ้นนะครับต้องขวด เอาลงไปไต่ตัวพุ่นบ่
อ้าเสือกเงาตัวนี้ โอ้โหตัวแล้ว
เห็นตัวหรือบ่ เอาเบิ่งพี่น้องอู้จกจกครับ เอาอู้ขึ้นมาแล้วโอ้โห โอ้ขึ้นมาแล้วครับ ใน ธรรมดาครับตัวไข่แง่อยู่
สูสีกันเบิดเนาะ
แง่ เอา เรียบร้อยครับ